เมื่อสิ้นเสียงรัวโผล่ตัวร่า รับบทเป็น มหาโจรร้าย รวมกันจับกลุ่มแล้วก็สุ่มกายอาหากินปีนป่ายทางปนนะนี่ผมชายทิฏฐิจิปาทาหาปนมาทั่วประเทศไทยเมื่อชื่อเสียงไม่ดับ ตำรวจจับไม่ได้หาปนเสร็จแล้วก็หายร่องหน มีชื่อสิ่งคำรนหากผมเป็นโจรร้ายวันนี้เราหมายบุกเมือง กษัตริย์เทวฤทธิ์ เราคิดสร้างเรื่องไม่มัวยากเยืองย่อยน องค์เทวฤทธิ์ เราคิดไล่ล่าใครขวางจะต้องค้าง ทุกคน